สวัสดีครับมานะครับวันนี้เรามีรถเข้าอีกหนึ่งคันนะครับก็คือรถกระบะ Revo นะครับเป็นกระบะหัวเดี่ยวนะครับคันนี้ปี 2016 เครื่องยนต์ดีเซล 2004 นะครับวันนี้ผมจะเสนอขายในราคาแค่ 329,000 บาทนะครับ 329,000 บาทถือว่าไม่แพงเลยครับพี่น้องครับกับรถสภาพนี้เอาไปใช้งานนะครับต่อยอดได้ผ่อนอยู่เดือนละประมาณ 5-6,000 บาทนะครับเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของเขานะครับตัวนี้นะครับข้างหน้ากระจังหน้านะครับตัวนี้ก็จะเป็นดำเป็นโนแล้วนะครับเห็นไหมครับมีไฟตัดหมอกมาให้นะครับทั้งสองฝั่งและสิ่งที่ผมชอบมากเลยนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับผมชอบที่ล้อนะครับใส่ล้อแม็กมาให้ทั้ง4ล้อที่สำคัญนะครับยางนะครับปี 2022 นะครับยางใหม่ๆนะครับเป็นของดันลอปนะเดี๋ยวให้ดูภายใน นะครับนี่รถยังไม่ได้ทำความสะอาดนะดูภายในนะครับเบาะเขาจะแยกนะครับสองฝั่งระหว่างคนขับกับคนนั่งข้างเบาะแยกแล้วนะครับระบบเกียร์5จังหวะนะครับภายในสวยๆนะครับแอร์แบ็กก็มี2ฝั่งนะครับแล้วก็ได้จอมาให้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับนี่นะครับสามารถเก็บของได้นะครับข้างบนนะวางของสำคัญได้ข้างล่างนะครับ แล้วแต่ใครจะใส่อะไรนะครับแต่รถคันนี้นะครับมันใส่พวกคู่มือมานะครับเราก็ใส่ไว้ นะ รถนะครับคันนี้นะครับนี่ดูที่เบลนะครับเป็นปี16แท้นะครับแล้วก็มาดูนะครับหัวเดียวเราต้องเช็คนิดนึงนะครับว่ารถมันสภาพมาเป็นไงรถโดนมาไหมนะครับนี่ลอกให้ดู นะครับเห็นไหมครับมินอาร์คนะครับจากโรงงานนะครับนี่คือสภาพรถเดิมๆนะครับเพราะว่า ซื้อรถพวกนี้นะครับบางคนก็มองว่ามันเป็นรถใช้งานนะครับมันก็ต้องตรวจเช็คกันนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูทีละจุดนะครับท่านลูกค้าครับ เดี๋ยวจะพาไปดูทีละจุดนะครับ ว่ารถสภาพเป็นยังไง นะซอกในต่างๆนะครับเดิม สีนะครับสีบางๆนะครับแค่ติดฝุ่นนะครับเดี๋ยวทำความสะอาดให้ นะครับล้อหลังก็เป็นล้อแม็กแล้วนะครับยางเหมือนกันนะครับยางปี 2022 นะครับ ชุดเดียวกันนะครับมาดูข้างหลัง นี่เห็นไหมครับข้างหลัง ไฟท้ายนะครับยังสวยงามนะครับแล้วก็มีกันชนหลังนะครับไว้เหยียบนะครับขึ้นรถได้แข็งแรงนะครับ เปิดให้ดูข้างหลังนะครับให้ดูอะไรนะครับดูข้างหลังก็ดูบั้นท้ายนะครับตูดนะครับโดนชนมาไหมไม่มีนะครับสวยงามตรงนี้ก็เอาไปขนไม้มานะครับเพราะว่ารถ เพิ่งซื้อเข้ามานะครับเดี๋ยวทำความสะอาดให้นะครับนี่คือรถกระบะหัวเดียวนะครับที่เอาใช้งานได้จริงนะครับใครจะเอาไปใส่เป็นตู้ก็ได้นะครับสามารถวิ่งส่งของได้หรือใครจะเอาไปขน พืชนะครับทางการเกษตรนะครับขนผักขนอะไรต่างๆนะครับขนมันขนอะไรขนได้หมดนะครับทางใต้ขนขี้ยางขนยางแผ่น แล้วแต่ใครนะครับจะไปขนน้ำยางนะครับก็ได้นะครับและต้องได้สภาพที่มันเดิมๆสวยๆนะครับเดี๋ยวไปดู เลขไมล์หน่อยนึง นะให้ดูเลขไมล์หน่อยนะครับเปิดประตูนะครับมันก็จะขึ้นมาอยู่แล้วนะครับเลขไมล์ 127,000 กิโลนะครับคันนี้ได้เป็นกระบะหัวเดี่ยว Revo เครื่องยนต์ 2.4 ดีเซลได้ตัวนี่เซ็นทรัลล็อกมาเรียบร้อย การขโมย ดูกุญแจเขานะครับเห็นนะครับ นี่นะครับติดมานะครับการนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับข้างหน้าแต่ก่อนที่จะไปดูข้างหน้าให้ดูซอกนี้ก่อน นี่นะครับซอกเดิมๆนะครับ ซอกเดิมๆนะครับรถกระบะหัวเดียวนะครับดูไม่ยากนะครับรถกระบะหัวเดียวดูไม่ยากซอกเดิมๆเห็นไหมครับ เมื่อกี้เปิดให้ดูฝั่งนู้นแล้วนะครับนี่ตะเข็บนะครับเดิม ไม่มีนะครับเม็ดองเม็ดอ้างหายนะครับไม่มี มาดูสภาพห้องเครื่องกันนะครับพี่น้องครับสภาพห้องเครื่องแห้งๆนะ เริ่มตั้งแต่คันหน้านะครับคันหน้านะครับ R L นะครับนี่ยังกลมอยู่นะครับถ้าตัวนี้นะครับมันบิดเบี้ยวนะครับมันไม่กลมแสดงว่ามันกระแทกเคาะมานะครับนี่นะครับ มันยังกลมอยู่ยังไม่เคยกระแทกนะครับแล้วก็น็อตไม่เคยแกะนะครับแล้วก็อีกอย่างนะครับมันจะเป็นรอยนะครับรอยตัวนี้นะครับลูกยางข้างบนนะครับกดลงมานี่คือรอยเดิมๆนะครับจากโรงงานนะครับหม้อน้ำเดิมนะครับแล้วก็เครื่องยนต์ 2004 นะครับดีเซลแห้งๆนะครับดูได้เลยเครื่องไม่มีเยิ้มนะครับเพราะรถวิ่งมาแค่แสนกิโลนะครับสำหรับรถโตต้ามันทนอยู่แล้วฝาโปร่งเดิมนะครับน็อตไม่มีขยับคันนี้สวยๆนะครับพี่น้องครับใครอยู่ต่างจังหวัดสามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับและที่เรานะครับบอกได้เลยนะครับดอกเบี้ยก็ไม่แพงนะครับเริ่มต้น 2.79 นะครับ 2.79 นะครับผ่อน4 ปี 5 ปี 6 ปี 7 ปีเราก็สามารถทำได้นะครับ และสามารถนะครับวิ่งไปเซ็นถึงบ้านนะครับไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับแล้วก็ ช่วงนี้นะครับมีโปรโมชั่นนะครับ จัดส่งฟรีด้วยนะครับจัดส่งฟรีด้วยนะครับอยู่ไหนก็จัดส่งฟรีนะครับภาคลงภาคเหนือนะครับไม่ต้องลงมาให้เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราจะไปส่งให้ นะครับจัดส่งฟรีสำหรับร้านแตงโมคาร์นะครับร้านแตงโมคาร์ตั้งอยู่ในซอยนะครับสวนผัก 43 นะครับดูนะครับ นี่ดูบริเวณนะครับมีรถหลากหลายรุ่นนะครับดูนะครับรอบๆกว้างมากนะครับสุดลูกหูลูกตานะครับ และก็มาดูรถนะครับ มีหลังคานะครับเราไม่ร้อนนะครับนี่ก็คือออฟฟิศส่วนข้างหลังนู่นก็เป็นลิฟต์นะครับตรวจเช็ค ครบเครื่องนะครับครบวงจรนะครับมาที่นี่ครบเครื่องครบวงจรอยากได้รถสปอร์ตก็อยู่ข้างหลัง อยากได้รถกระบะใช้งานก็คือคันนี้ติดต่อผมได้นะครับ 0959525562 นะครับผมชื่อหนึ่งนะครับหนึ่งแตงโมคาร์นะครับก่อนจะจากไปนะครับฝากนิดนึงนะครับกดไลค์กดแชร์ในเพจนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งใน YouTube Channel นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมแล้วก็ทีมงานที่อยู่เบื้องหลังได้ทำคลิปนะครับลงให้กับท่านลูกค้านะครับได้ดูเรื่อยๆนะครับเลือกชมกันนะครับใครชอบแบบไหนก็ทักมานะครับส่วนผมวันนี้กระบะ Revo 2016 329,000 บาท 329,000 บาทนะครับติดต่อมาได้นะครับผมหนึ่งแตงโมคาร์วันนี้สวัสดีครับ